เจ ปืนคูณสิบหก เหล้าสามสิบสอง เอหกสิบสี่ เอร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แต่เสียดายไม่ติดสูตรไม่ติด แต่ได้คอมโบแทน อืม อุ้ย คาร์บอยคูณสิบหก สามสิบสอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่เกมคาร์บอยของเรานั่นเอง ไปครับไม่พูดพร่ำเยอะจัดมา งบเจ็ดร้อยก็ต้องไป bet เจ็ด สิบไม้พอ ดูเชิง อืม อ่า อันนี้ก็เป็นสูตรของผมเหมือนเช่นเคยนะครับ เราเข้ามางบเท่าไหร่เราก็จะเล่น bet นั้น อืม แต่ถ้าเกิดเข้ามาหลักพันนี่ก็จะ อืม อ่า พันหนึ่ง มาเร็ว พูดต่อถ้าเกิดเข้ามาหลักพันก็จะเซตอยู่ที่ bet สิบนะ สูตรผม อืม คูณแปด อ่า ไป เจ เอ เค คูณสี่ คาร์บอย คูณแปด อ่า ให้ ปึ๊บ ไป คิว โอ้ scatter แม่ก่อน ก่อนจะหมด scatter มา อืม คูณแปด หมวกคูณแปด อืม คูณสิบหก มีต้อง สี่ร้อยเจ็ดสิบพับไปต่อเลยเครื่องกำลังติด ปืน เค คูณสิบหก วายดิ้ง คิว เอาไปสามสิบสอง ทำไมเจแถวสองไม่มา ไป อืม เอ ไปต่อ ไอ ฮึบ เนี่ยทีนี้เจมา คิวหมวกตกมาหมวกตกมาอืมสามสิบสองพันสาม สุดยอด วันนี้ลั่นทุ่งมาก แม่เบ็ดเจ็ดกับงบเจ็ดร้อย ลั่นจัด พันหนึ่งไม้สุดท้าย scatter สุดท้ายก็มา ยอดสุดยอดไป อืม ไปคูณสิบหก ไปต่อดิอย่าช้าดิ เครื่องกำลังติด ไป เจ อือหือไวดิ้งคิวเอาไปสิบหก กดสิกดสิ อืม ไม้รองสุดท้ายไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายก็ไม้ ขยับไปเจ็ดสิบ ใช้สูตรใช้สูตรหน่อยติดสูตรครับมา scatter กดด้วย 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 กดดิเอคูณแปดหมวกคูณสิบหก เครื่องกำลังติดกด กด ไม้สุดท้าย ไม่มีอะไร สี่ร้อยสี่สิบแปด อืมติด ติดขี้ติดขี้ อ่า ไปคูณสิบหก เจ ปืนคูณสิบหก เหล้าสามสิบสอง เอหกสิบสี่ ร้อยร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก แต่เสียดาย คูณมันตัวมันน้อยไปหน่อย ไหลอีกไหม ปั๊บ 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 ก็ขยับหน่อย ไม่ติด สูตรไม่ติด แต่ได้คอมโบแทน อืม อุ้ย คาร์บอยคูณสิบหก สามสิบสอง อืม หวานเจี๊ยบ ไปถอนกันดีกว่า ถอนเลย ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ